พี่ประพัฒน์บอก ภาพที่พี่น้องหา หาเห็นหาเบิ่งใส่บ่ได้คือ ภาพที่พระเอกนางเอกมาซอยกันเฮ็ดงาน มีวงเดียวในประเทศไทยครับนั่นคือใจเกินร้อย อะไรไล่สดขายบัตรตอนนี้ไอ้กินเข่ากัน ไว้ทอง ภาพที่ทุกคนหาดูที่ไหนไม่ได้เลยก็คือภาพศิลปินช่วยกันทำงานทำอุปกรณ์นะครับมี
ตอนนี้กำลังยิ้มหวานใส่กันแล้วค่ะ
กำลังเมาเก่าป่ะ
กำลังกำลังวินเวียน
มีอยู่วงเดียวคือใจเกินร้อย สีฉากปีนี้กับโทนสีนี่เลยครับสดใส กดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้นะครับแล้วก็เข้าไปในเดี๋ยวผมดึงเดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้ ส่งสลิปไปตามลิงก์ที่ผมปักหมุดนะครับอันดับแรกคือทุกคนกดลิงก์ไปก่อนกดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับมันสิแล้วก็ อ่าพิมพ์ไปบอกว่าซื้อบัตรมันก็สิขึ้นมาให้เขาโอนตามหมายเลขบัญชีหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบาท
แต่ไปไปมาก็ไม่รู้ว่า
เอา ไอ้ไพ่ทองไอ้กินเขาจังน้อยก่อน มีรัดเจียวไข่มัน
สวัสดีครับ
ไม่เราไม่ว่างแล้ว
เป็นภาพที่ทุกคนหาดูยากนะ ศิลปินเมาเก่า
<laughs> พ่อแม่ศิลปินเฮ็ดจาก
ว้าย
ใครอ่ะไอ้กรีดอ่ะ
เปิดเปิดกี่ได้
มันเป็นอาการตกใจที่ไม่มีใครครอบ
กิจการอันนั้นอันนั้นเรียกสองบ่สามบ่ อันนั้นพ่อเราบ่นั่น
เอาอันนี้
สวัสดีครับพี่น้องครับ เออตัวตัว อีกสองคู่อีกสองคู่สองคู่สองคู่
ไปก็ แค่ครึ่งนึงได้ไหม
สองคู่
แต่แบบที่
ไม่ได้มันไม่ถูกกัน
อ่า
ไม่ต้องมีคู่ก็ได้นะ
ก็ใส่ให้มันตื่มกันเข้าไป
อืมนี่ก็ตื่นพอดี ก็ให้ยายีถือกล้องสิให้ยายีไลฟ์รอ
นะ เว้ยเห็นหน้าเจ้าของ
เพราะว่ามือกลางมีผู้เดียว
ตกใจเอาเห็นเห็น วี อาร์ ดีกว่า
เมื่อเก่ามีผู้เดียวแต่ว่าเมามีเบิด
<laughs> เข้ากลุ่มไม่เป็นค่ะ กดลิงก์เข้าไปแล้วก็
กดกดที่ลิงก์ปักหมุด
กดลิงก์ที่ปักหมุดเพิ่น เพิ่นปักหมุดไว้บอกกดลิงก์แล้วก็
แอบเป็นอีกก็น่ารักอยู่เลย
มันจะลิงก์เข้ากลุ่มหน้า
เดี๋ยวนะ
เขาจะเอิ่นว่าหยังอ่ะ
แบบนี้ดีไหมนะ
อย่าคันเราติงว่าทุนนี่เจ้ามีความผิดนี่
กดไปที่ลิงก์แล้วทีนี้มันก็จะขึ้นโชว์ว่าให้เรา
เธอต้องได้ชดใช้ด้วยสิบเจ็ดโปรแม็ก
เข้ากลุ่มแล้วทีนี้
ที่เจ็ดป่ะ
แอดมินก็จะดึง เข้าไปในแชท บอกรู้เรื่องบ่นี่
ว่าจะมีกันเดียวหนึ่งแม่
แล้วเขาก็จะ
เจ็ดเครื่องไปพูดที่ก้อมาเหนียว
แล้วมันก็จะขึ้นให้เราชำระตังค์แล้วก็แอดมินก็จะส่ง
เอาเธอก็ไปต่อตรงนั้นสิ
ลิงก์เข้ากลุ่มให้เราอะค่ะทุกคนโอ้ยหนูกันมันไม่เห็นภาพอะ
เพราะมันได้จำนาน
เดี๋ยวเราไปใต้เนี่ย
หนูแห้งเว่าบ่รู้เรื่อง
แต่ละแผ่นว่างแต่ละ ตัวเดียว
อ่ะพี่โมธนเดชนะคะ
ทำงานเร็วเกิน
ตรงที่แก
นะ
ให้ยังบาดนี้เห็นโอ้
นม
อะไรเนี่ย
ว่างว่าง
อ๋อขึ้นไปแป๊บคุณนะ
สวัสดีนะอาร์ตี้
อ่ะ
เป็นไร
หยี อันนี้หยีเกต อันนี้พี่วีนะ
วิ่งอีดีเลยมัน
นะจ๊ะจะบอกให้
แล้วก็โหมดธนเดช
มามาจะพาให้ ไอ้หมดติ
ให้หมดติด อันนี้รัน อันนี้จบจบนะครับ จบจบ แล้วก็ ซื้อยังเกาะ น้องโอ๊ต อันนี้ฉันแถวหนาบุรีเนี่ย ระดับแถวหนานี่มาติด